ตัวคนทางบ้านอ่ะ
สวัสดีครับผมเพชรอนุวัฒน์นนวัฒน์ยิมครับ
วันนี้เราเจอกับใครนะ
ธีระพงษ์ครับ
เคยชกเขาไหมเคย
เคย
ครั้งหนึ่งไหม
ครั้งหนึ่ง
เป็นไงชนะเขามา
ชนะครับ
ที่รังสิตไหม
ที่นี่แหละครับ
ที่นี่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นก็115
วันนี้ก็115 เรามาเท่าไหร่วันเช้า
15 114.6ครับ
ขายไปนิดนึงนะ
ครับ
ไปซ้อมอยู่ที่
นอนวัฒน์ครับ
เสียย่านะกี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์กว่า
เรานี่ก็ประเภทยังไง
มวย
ได้หมด
ได้หมดเรื่อยๆครับ
มั่วก็ได้อะไรก็ได้เข้ามายังไงไปยังไง ที่ผมถึงมากเขามีอะไรมีเข่านะ
มวยซ้ายฝีมือ
เขาสูงนะ
ครับ
เราก็ไม่น่าเตี้ยเท่าไหร่ละมั้ง
น่าจะเข้าสูงกว่านิดนึงครับ
เราน้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ54 54หน่อยครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
24ครับ
ชกมวยรวมมาตอนนี้เท่าไหร่ถึง100ไหม
ถึง
100 กว่านะ
100กว่า
3 ไฟต์หลังเราชนะกี่ที
ชนะ1เสมอ1แพ้1ครับ
มีครบทุกอย่างเลยล่าสุดชกไว้115 วันนี้ก็115นะ
15 ครับ
เอาละคุมกิโลได้15เนี่ย
โล2 โลมั้งครับ
ไม่เยอะนะ
ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
อุบลครับ
ฝากไว้กับเชื่อนะ
ตอนนี้ฝากพ่อแม่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ